ให้จังเลย
ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวมาทางโฆษกชุด
นะนี่ใช่คนรักเด็กมั้ยเนี่ย
ไม่ใช่ หน้าตาไม่น่ารักเด็ก ไอ้นี่มันโง่
อยากกินไหม
จะเอาตังค์มาใช้คนในเมืองสามพันบาทรู้จักแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้า จะมาใจที่แม่ทัพมนตา นี่พูดกันแต่เราเรานะ ถ้าเกิดฉันบอกฉันเป็นแม่ทัพมนตาล่ะ แต่เอ้ย สามพันเห็นเห็นเลย เอา โดนโกงโชคมันเข้าข้างเราแล้วเนี่ย
เป็นไรครับพี่
ไอ้หนุ่มมันนอก
พี่ดู ลีลาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
มาจากบ้านนอกใช่ไหม
ไงครับ ใช่ครับผมมาจากบ้านนอก
เองมาจากบ้านนอก
ใช่
จะนำเงินมาใช้คนในเมืองสามพันบาทที่มีชื่อว่าแม่ทัพมนตา
ใช่ครับ
รู้จักแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้า
ใช่
ถ้างั้นเราจะบอกให้ด้วยการไม่เป็นการเสียเวลา แม่ทัพมนตานะอยู่ไม่ไกลไม่ไกล เพราะเราเนี่ยคือแม่ทัพมนตา เอาตังมา
ไอ้แม่ทัพมนตา
ลาบลอย
ไป
โอ้โห อ๋อ
ไอ้ตามหามึงเจอจนได้
ในความอยากได้เงินครับ
สามไอ้ตา
ของเธอ
และแม่ตอนนี้มึงก็ต้องตายไปด้วย บอกแค่ถูกราชโมทอง กูตามมึงมานานแล้ว วันนี้กูจะเอาชีวิตมึงให้ได้ตายไอ้วัดกู เร็วเห็นไหมนะ
อ๋อวิ่งหนีสิ